เสก โลโซขอโทษผู้ใหญ่ในบ้านเมืองที่เคยไลฟ์สดด่า ขอยกโทษให้คนบ้ากลับใจเป็นคนดี เมื่อหลายเดือนก่อนเสก โลโซได้ออกมาไลฟ์สดผ่านทาง Facebook เสก โลโซติดต่อกันหลายวัน โดยหลายช่วงในการไลฟ์ได้วิพากษ์วิจารณ์นักการเมือง ทั้งทักษิณชินวัตรและยิ่งลักษณ์ชินวัตรก่อนจะถูกหามส่งโรงพยาบาล เนื่องจากป่วยเป็นโรคไบโพล่า หรือโรคอารมณ์แปรปรวนสองขั้ว หรือคนสองบุคลิก และรักษาตัวอยู่หลายวันจนอาการดีขึ้น ล่าสุด เสกได้โพสต์ Facebook ขอโทษคนที่เคยพาดพิงเมื่อหลายเดือนก่อน โดยมีข้อความว่ากราบขออภัยผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนี้ ที่ผมกล่าวพาดพิงถึงในทางเสียหายหายเมื่อหลายเดือนก่อนถือว่ายกโทษให้คนบ้าที่จะกลับตัวกลับใจเป็นคนดีคนหนึ่งก็แล้วกันนะครับ เสก โลโซ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ